ปัญหาอะไรบ้างฮะ
ก็ ถ้าพูดถึงภาพรวมนะครับเกมวันนี้เราเป็นรองกันทุกด้าน นะเป็นรองทุกด้าน โดยเฉพาะ หนึ่งเรามาเยือนด้วย อันที่สองคือศักยภาพผู้เล่นเนี่ย เราก็เราก็เห็นอยู่แล้วว่า ผู้เล่นเราดีกรี นะครับมาตรฐานผู้เล่นเราเราเราสู้ไม่ได้นะแต่แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่นักฟุตบอลชมเชยนักฟุตบอลเราอ่ะหัวจิตหัวใจ ทุ่มเทเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเลคสองจะมีการปรับทัพเสริมทัพอย่างนี้บ้างฮะ
อ๋อคงต้องเสริมแน่นอนเสริมแน่นอนนะ ทั้งตัวต่างชาติแล้วก็ผู้เล่นคนไทยนะเสริมแน่นอน
เน้นตำแหน่งไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็คือที่ดูไว้ก็คือหน้ากลางหลังคือตำแหน่งที่ เราต้องหาตัวที่มีประสบการณ์ แล้วก็ ต้องมีประสบการณ์แล้วก็มีมีมีที่เด็ดที่สามารถกินตัวและฆ่าคู่ต่อสู้ได้บ้าง